พลิกโฉมขอนแก่นสู่มหานครนานาชาติ คณะเศรษฐศาสตร์ ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่น และ 8 องค์กรเศรษฐกิจจังหวัดขอนแก่น จัดสัมมนาวิชาการภายใต้หัวข้อ พลิกโฉมขอนแก่นสู่มหานครนานาชาติ เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2568 เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ณ ห้องรับขวัญชั้น 3 โรงแรมบายาจิตามหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมีเป้าหมายเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างภาควิชาการและภาคธุรกิจ เพื่อผลักดันจังหวัดขอนแก่นให้ก้าวสู่การเป็นเมืองนานาชาติในอนาคต ภายในงานได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิร่วมเสวนาในหัวข้อพลิกโฉมขอนแก่นสู่มหานครนานาชาติได้แก่ คุณชาญวิทย์เผื่อนโชติผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคพื้นบริษัทพัทยาเอวิเอชั่นจำกัด คุณมาร์คนูโสมกงสุลกิตติมศักดิ์ประเทศฝรั่งเศสประจำจังหวัดขอนแก่น คุณสวนีรัตนสมบูรณ์สุข กรรมการผู้จัดการบริษัททิ้งเอาราวจำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้าน City Branding City Marketing and City Experience Design ดร.พงษ์พันธ์สถาทิพย์รองคณบดีฝ่ายอุตสาหกรรมสัมพันธ์และความยั่งยืน คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ร่วมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นโดยผู้นำ 8 องค์กรเศรษฐกิจจังหวัดขอนแก่น ไฮไลท์ที่สำคัญของงาน คือการนำเสนอข้อมูลศักยภาพและความท้าทายของจังหวัดขอนแก่น ในการเป็นเมืองนานาชาติ โดยทีมอีสานอิซซิ่งคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น งานสัมมนาในครั้งนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือของ 8 องค์กรเศรษฐกิจจังหวัดขอนแก่นได้แก่ ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หอการค้าจังหวัดขอนแก่น สภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น สมาคมท่องเที่ยวและไม้จังหวัดขอนแก่น สมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทยขอนแก่น สมาคมศิษย์เก่า MBA ขอนแก่น ชมรมธนาคารจังหวัดขอนแก่น คณะเศรษฐศาสตร์ และคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ธงชัยกุศลกร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน